สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีๆนะครับที่จะมารีวิวรถคันนี้นะครับ ซึ่งผมจะนำส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่อยู่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งลูกค้าเป็นเจ้าของกิจการนะครับ ไม่มีเวลานะครับ มารับรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมยินดีนะครับ จะนำส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านก่อนเวลา เก้านาฬิกาตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ แบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น Toyota Hilux รีโว่ Smart Cab นะครับ เป็นตัว Entry สองจุดสี่ นะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาเดิมนะครับ ผมขายอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลดราคาให้ลูกค้านะครับ หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าอยากส่งแบบสบายๆ เหมือนกับส่งรถมอเตอร์ไซค์ พี่เซลล์ช่วยแนะนำหน่อยทำยังไง คำนวณมาเลยว่าต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ ตัวนี้ลูกค้าใช้เงินดาวน์อยู่ สามแสน บาทนะครับ เหลือยอดจัดแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนแค่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบประกันภัยนะครับ ผมจัดการให้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้สวยงามสมราคาหรือไม่ตามมาเลยครับอ่ะสำหรับตัวนี้นะครับดูนะครับชุดหน้านะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ ตัวนี้ผมขัดสีให้ลูกค้าใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ฟรี แล้วก็แม็กอลอยเดิมนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้พับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ โครเมียมตัดกับสีเทาไฟเลี้ยวตรงกลางนะครับ บันไดข้างตัวเดิมนะครับ มือจับนะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับ มีกันรอยด้วย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถมือเดียว สภาพป้ายแดงนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้รถคุณภาพดีๆ บริการดีๆ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฝากทำสัญญาทั่วไทย จัดรถส่งมอบให้ทั่วประเทศ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ